รู้ได้เข้าใจได้ตระหนัก ในการที่จะเตรียมดูโทรทัศน์ดิจิตอลหลังจากที่ท่านแจกคูปองไปแล้ว เพราะถ้าเงียบๆกันอยู่อย่างนี้เราเชื่อว่า ความต้องการที่จะไปแลกกล่องมาดูเนี่ยคงไม่เป็นไปตามเป้าหมาย กับอันที่สอง ให้เร่งเรื่อง การแจกคูปอง ซึ่งท่านกำหนดเดิมไว้ว่า 15 กันยาเนี่ย ท่านลองดูว่าถ้าเผื่อจะแจกได้เร็วกว่านั้น โดยกระบวนการในการทำนิติกรรมเนี่ยทำควบคู่กันไปเนี่ยถ้าเร็วกว่านั้นได้เท่าไหร่ก็ยิ่งเป็นประโยชน์สำหรับพวกเราทั้ง 24 ช่องเท่านั้น นอกนั้นก็มีปัญหาที่มีความกังวลกันอยู่ก็คือเรื่องโครงข่ายเรื่องมัก ซึ่งเราคิดว่าถ้าแจกไปแล้วเนี่ย แจกคูปองไปแล้วแต่ว่ายังดูกันไม่ได้ตามที่เคยตกลงกันเดิม ว่าเฟสแรกเท่าไหร่เท่าไหร่ฉะนั้นเนี่ยอยากให้ท่านเร่งรัดเรื่องมักเรื่องโครงข่ายด้วย ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญนอกจากนั้นเรื่องอื่นๆก็ได้คุยกับท่านเลขาหลายเรื่องนะครับ โดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับ ทำยังไงที่จะให้ มีกระบวนการ ใครก็ตามแต่ที่จะดูทีวีดิจิตอลเนี่ยไม่ว่าจะเปิดแพลตฟอร์มไหนสามารถดูได้ตรงกันหมดอันนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่ซึ่งท่านเลขาก็ได้รับปากกับพวกเราแล้วว่าทั้งหมด 3-4 เรื่องนี้ท่านก็จะ นำเข้าสู่กระบวนการเพื่อจะเร่งแก้ปัญหาให้
ทั้งนี้ครับทางด้านของคุณสุภาพก็ต้องการให้กสทช.นะครับเร่งจัดทำแผนโฆษณาประชาสัมพันธ์ระดับชาติ ซึ่งก่อนหน้านี้กสทช.ก็เคยเตรียมแผนการประชาสัมพันธ์ไว้แล้ว แต่ก็เงียบหายไป ซึ่งส่งผลต่อแผนการตลาดของผู้ประกอบการทีวีดิจิตอลนะครับที่ไม่เป็นไปตามเป้าหมายที่วางเอาไว้ ส่วนเรื่องของการแจกคูปองก็เพื่อรับกล่องทีวีดิจิตอลนั้น อยากให้กสทช.ครับเร่งรัดกระบวนการให้เร็วขึ้นก่อนวันที่ 15 กันยายนนี้เนื่องจากผู้ประกอบการได้เสียโอกาสในการดำเนินธุรกิจเป็นจำนวนเงินมหาศาลแล้ว ลองไปฟังเสียงสัมภาษณ์อีกด้านหนึ่งครับของคุณถากรตันทสิทธิ์เลขาธิการกสทช.ครับ
คือตอนนี้ผมขอ ให้ได้รับความเห็นชอบจากคสช.มาก่อนนะครับก็คงจะแถลงข่าวอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าถ้าคสช.ให้ความเห็นชอบมาแล้วเนี่ยกรอบในการทำงานของเราคงจะต้องเร่งรัดนะครับแต่เพียงแต่ว่าในขณะนี้ ทางสำนักงานกสทช.เองได้มีการเตรียมเรื่องไว้ภายในแล้วอยู่นะครับแต่เพียงแต่ว่าเรายังเปิดเผยไม่ได้เพราะว่าต้องรอคสช.ให้ความเห็นชอบมาก่อนในกระบวนการที่เราทำเนี่ยก็จะเป็นการแต่งตั้งคณะทำงานทั้งหมดนะครับในการที่จะพิมพ์คูปองในการที่จะกำกับดูแลในการแจกจ่ายคูปองหรือติดตามเรื่องปัญหาต่างๆที่จะต้องเกิดขึ้นศูนย์ call center ต่างๆนะครับเพื่อที่จะรับปัญหาพวกนี้เข้ามาว่าแจกจ่ายไปแล้วคงมีปัญหาแน่นอนว่าครับในส่วนนี้ผมเรียนนะครับบอกว่าได้เรียนเชิญทางท่านสุภาพและทีมงานเข้ามาเป็นคณะทำงานด้วยนะครับหลังจากที่เรามีการแจกไปแล้วปัญหาคงจะต้องตามมาอีกเยอะนะครับก็คงจะเชิญทุกท่านเข้ามาเป็นกรรมการในส่วนนี้ในการติดตามในการทำงานของการแจกคูปองว่ามีปัญหาอะไรบ้างนะครับหนึ่งนะครับแจกออกไปแล้วเนี่ยก็คงมีประชาชน หลายๆ ครัวเรือนนะครับว่าไม่ได้รับแล้วเราจะทำยังไงในส่วนนี้นะครับ เพราะว่าแจกออกไปทั้งหมดอาจจะเป็น 11.5 ล้านครัวเรือนก่อน ในเบื้องต้นเนี่ยนะครับ ประชาชนคงไม่ได้รับทั้งหมด คงมีประเด็นปัญหาพวกนี้อยู่แล้วนะครับ ตรงนี้เราจะต้องมีคณะทีมงานขึ้นมาในการที่จะตอบปัญหาให้กับประชาชนด้วยนะครับ ว่าเขาไม่ได้รับเพราะอะไร 1ไปรษณีย์ทำตกหล่นหรือเปล่าหรือทำอะไรยังไงบ้างนะครับ ตรงนี้ก็เป็นปัญหา2เนี่ยบริษัทที่จะเข้าไปติดตั้ง รับไปแล้วเนี่ยติดตั้งให้เขามันดูได้หรือเปล่าทำอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวประชาชนร้องเรียนเข้ามาเต็มหมดนะครับ ซึ่งตรงนี้เราก็ได้มีการพูดคุยกันในประเด็นพวกนี้ทั้งหมด ซึ่งก็จะเชิญผู้ที่จะเข้าร่วมโครงการในการที่จะจำหน่าย set-top box เนี่ยนะครับ เข้ามารับทราบปัญหาพวกนี้ทั้งหมดว่าทำแล้วจะต้องติดตั้งให้ประชาชนให้แล้วเสร็จ แล้วก็สามารถที่จะรับชมได้ด้วยทั้งหมดนะครับ
ซึ่งภายในวันนั้นนะครับทางด้านของคุณสุภาพรวมไปถึงคณะผู้แทนตัวแทนจากช่องทีวีดิจิตอลทั้ง 24 ช่องนะครับ
ค่ะ
ได้เดินทางมายื่นหนังสือกับเลขากสทช.นะครับแล้วก็ได้มีการอธิบายว่าประชาชนส่วนใหญ่ครับหลายๆท่านอาจจะยังไม่เข้าใจแล้วก็ยังไม่รู้จักว่าทีวีดิจิตอลคืออะไรและสามารถรับชมอย่างไรนะครับรวมไปถึงในเรื่องของการแจกคูปองด้วยที่ตอนนี้ก็มีการปรับราคาจาก 1,000 ลงมาเหลือที่ 690 บาทแล้วนะครับตรงส่วนนี้ครับคุณสุภาพก็ได้มีการแสดงความคิดเห็นออกไปครับว่าราคา 690 บาทนั้นแต่ถ้าประชาชนทั้ง 22 ล้านครัวเรือนที่กสทช.นะครับจะมีการแจกให้นั้น บางท่านอาจจะไม่จำเป็นต้องใช้คูปองเพราะว่าบางท่านอาจจะมีการได้ รับชมผ่านในระบบของเคเบิลทีวีตรงส่วนนี้ครับก็อาจจะเป็นปัญหาตามมาภายหลังได้ถ้าอาจจะมีในเรื่องของกรณีที่ประชาชนกับผู้ประกอบการที่ขายกล่องทีวีดิจิตอลนะครับอาจจะมีการฮั้วกันในเรื่องของราคาคูปองตรงนี้ก็ฝากที่กสช.เข้าไปพิจารณาด้วยนะครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ไปต่อกันที่ข่าวธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับมีการเปิดเผยว่าเศรษฐกิจเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาครับ มีแรงกระเตื้องมากขึ้นตามแรงของการส่งออกแล้วก็ความเชื่อมั่นเอกชนเพิ่มมากขึ้นด้วยครับ
ค่ะซึ่งหลังจากที่ช่วงครึ่งปีหลังค่ะ กระแสเศรษฐกิจค่อนข้างจะดีนะคะซึ่งในส่วนของนายดอนนาคอนทัพผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจมหภาคฝ่ายนโยบายเศรษฐกิจการเงินธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะก็ได้ออกมาแถลงว่าภาวะเศรษฐกิจช่วงเดือนมิถุนายนปีนี้ค่ะว่าเศรษฐกิจปรับดีขึ้นจากเดือนก่อนนะคะตามการส่งออกที่ขยายตัวขณะที่การใช้จ่ายภาคเอกชนโดยเฉพาะการบริโภคสินค้านะคะไม่คงทนปรับเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะสร้างความเชื่อมั่นให้กับภาคเอกชนสูงขึ้นภายหลังสถานการณ์ทางเศรษฐกิจและการเมืองเริ่มมีความชัดเจนมากขึ้นสำหรับอุปสงค์ในประเทศที่อ่อนแอและการส่งออกที่ฟื้นตัวช้าในช่วงก่อนหน้านี้นะคะมีส่วนทำให้ระดับสินค้าคงคลังในภาคอุตสาหกรรมอยู่ในระดับสูงธุรกิจจึงลดระดับการผลิตลงสำหรับภาคการท่องเที่ยวยังได้รับผลกระทบจากปัจจัยการเมืองแต่เริ่มมีสัญญาณปรับดีขึ้นในช่วงของปลายเดือนที่ผ่านมาค่ะขณะที่ดัชนีความเชื่อมั่นทางด้านธุรกิจนะคะช่วงเดือนมิถุนายนอยู่ที่ระดับ 48 ต่ำกว่าระดับ 50 อย่างต่อเนื่องนะคะเป็นเดือนที่ 2 สะท้อนถึงความเชื่อมั่นที่ยังไม่ฟื้นตัวเต็มที่ โดยค่าดัชนีปรับลดลงเล็กน้อยจากเดือนก่อนในเกือบทุกองค์ประกอบ โดยเฉพาะความเชื่อมั่นด้านการผลิต ด้านคำสั่งซื้อและด้านผลประกอบการ สะท้อนความกังวลด้านการใช้จ่ายในประเทศ และการส่งออกที่ยังมีอยู่อย่างสอดคล้องกับความเห็นของผู้ประกอบการ ที่ยังรอประเมินการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจ และผลจากนโยบายของภาครัฐค่ะ
ครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับช่วงหน้าเราจะกลับมาติดตามข่าวกันต่อครับ